เสร็จแล้วนะครับ สวยนะครับนี่ครับดู สวยกิ๊บ ไร้ที่ตำหนินะครับ นางฟ้าดาวมหาลัยเลยนะครับนะ สวยกิ๊บ เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ เทสหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นะครับ ก็คือ อย่างนี้นะ บอดี้เก่าใช่ไหมครับ นี่คือบอดี้เก่านะ เราก็ยกไอ้ซิลิโคนนะครับ เอามาใส่ครับ แล้วก็เอาซิลิโคนใหม่ ปนไปนิดนึงนะครับ หาซื้อนะครับซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็เอายำๆลงไปเพราะว่าซิลิโคนของเก่ามัน เริ่มจะเสื่อมแล้วมันจะเริ่มจะแข็งแล้วนะครับ เราก็ใส่ซิลิโคนของใหม่ลงไป ตามนี้เลยครับแล้วก็ปนปนปนกันครับ เหมือนปูนเลยครับผสมโบกกันไว้ ให้มันช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ เนี่ยครับเวลาเราทำให้ลูกค้านะครับเครื่องทำไมมันร้อนไวเครื่องมันทำมา error นะครับเนี่ยครับ การทำงานของเครื่องมันทำงานหนักนะครับแล้วก็เราก็ช่วยตัวนี้ช่วยระบายความร้อน ลดความร้อนลงนะครับ ก็จะ ทำให้ความร้อนลดลงนะครับ OPPO a16 ครับ การประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย นี่ครับนี่ก็กาว 3M ครับใส่ ช่วยลดความร้อนลงนะครับจากตรงนี้ เราก็ใส่ไป อันนี้อุปกรณ์ตัวนี้ยังไม่ครบนะครับค่อยมาใส่ นี่นะครับยาง กล้องเห็นไหม นี่นะ ยางตรงนี้นะ นี่ก็ต้องใส่นะครับ ถ้าอันนี้ก็ล้างหน่อย ใช้ทินเนอร์ล้างหน่อย ไอ้ลอนสันครับ ล้างเอา ฝุ่นออก เรียบร้อย เอาบอร์ดใส่ลงไปนะครับ บอดี้ใหม่นะครับ มันจะไม่เหมือนบอดี้เดิมนะครับ เวลาเราลงอ่ะ เราได้บอดี้หักมาแล้วก็ต้องมาลงอย่างนี้นะครับ เน้นขอบนะครับ ขอบสวยไว้ก่อนนะครับ ขอบใหม่อะไรก็ต้องใหม่ดิครับ นี่ก็เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็ต้องนี่นะครับ ขันน็อตก่อน บอดี้ใหม่จะไม่เหมือนบอดี้เดิมเท่าไหร่นะครับ ใหม่ ไม่ตรง ดึงมานิดนึง ลงใหม่ ดูที่จะตรงไหม <laughs> ทำให้เป็นตาปลาอีกแล้ว เนี่ย อันตรายนะครับ จอยังไม่ทันลงเนี่ย เป็นตะปุ่มตะป่ำมาเนี่ย มีปัญหานะครับ ไม่ตรง ก็ต้องแปะก่อนนะครับ เนี่ย ปกติมันต้องอยู่อย่างนี้นะครับ ได้ละ โอเคละ หากล้องก่อนนะครับ หากล้องมาใส่ก่อน OPPO A16 เอาซ่อนไว้ไหนเนาะ ชอบวางยาตัวเองนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่นั่นเดี๋ยวผมจะตัดเอานะ กล้องนี้น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหม ใครว่าไหม A16 อ่ะ นี่ก็อยู่นี่ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ เดี๋ยวเราไปเช็คในนั่นก็รู้แล้วครับ นี่โผล่แล้วนะครับ สิ่งที่ไม่ควรลืมก็นี่นะครับ แล้วก็ขูดบอดี้นะครับ ขูดบอดี้ เนี่ย เราต้องขูดนะครับ ขูด ไม่ให้มีบริ ไม่ให้มีอะไร แล้วก็ติดตัวนี้ไปด้วยนะครับ ยางตรงนี้ก็ติดไปด้วยนะครับ แต่ว่าเหลือแต่2อันนี้ไม่ใส่นะครับ ทางที่ดีก็ขอบเนี่ย ขอบตรงบอดี้เนี่ยนะครับ ขูดนิดนึงนะครับ ขูดเอาไอ้บริออกนะครับ ให้มันลงเสมอกันนะ ขูดนิดนึงนะครับ โอเค ลงจอก่อนนะ นี่จอ A16 นะครับ บอดี้นะครับ แบตก็อยู่นี้แล้วนะครับ บอดี้ A16 กานี้นะ อันนี้ตัวนี้จะแสงสว่างดีนะครับ ใกล้เคียงของแท้เลยนะครับ สีเท่ากับของแท้แล้ว ทุกวันนี้ไม่ค่อยซีเรียสแล้วครับ เรื่องจอ สีสันสวยงามแล้วครับ อันนี้ผมเทสมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะลงเลยนะ OPPO A16 ตัวอื่นเรายังไม่ค่อยได้ลงนะครับ ตัวอื่นยังไม่ค่อยได้ลง เน้น OPPO เป็นหลักครับ เพราะว่ายอดขาย OPPO ดีนะครับ ยอดขาย OPPO ดีกว่านะครับ ก็ต้องลงแต่ OPPO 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 เนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ระหว่างจอแท้กับจอก๊อป ไอ้จอก๊อป จอจีน ไม่มีความแตกต่างนะครับ แทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แค่ก๊อปกันนิดๆหน่อยๆครับ ระหว่างตัว IC ตัว R นะครับ ก็เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่ที่โรงงานกับไม่โรงงานนะครับเนี่ย แค่นี้แหละครับ นี่คือความแตกต่างของจอนะครับ แพรก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกันหมดนะ การลงกาวนะครับ ไม่ต้องลงนี่นะครับ ลงเฉพาะขอบอย่างเดียวครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันหลุดหรือไม่หลุดนะครับ เริ่มต้นจากตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ใส่ขอบเนี่ย ใส่ตรงขอบอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปใส่ที่อื่นนะครับ เนี่ย ช่วงไหนคนเว้นก็ช่วงที่เซนเซอร์นะครับ คนเว้นไปนิดหนึ่งนะครับ ทำให้บางที่สุดนะครับ ช่วงเซนเซอร์เนี่ย นี่ครับ จอก็หักแผ่มานิดหนึ่งนะครับ ตรงไหนที่เยอะเราก็ เอานี่เขี่ยออกนะครับ กาว ไม่ต้องลงเยอะนะครับ ลงเยอะไม่มีประโยชน์ครับกาว เพราะว่ามัน แห้งแล้วมัน ล้นนะครับ นี่เรากดมันก็พอดีเลยนะครับพอเรากด เนี่ยก็จะพอดีเลยนะครับ ก็มือลูดลูดไปอย่างเงี้ยครับ มือคนนี้ก็กดไว้ เนี่ยก็จะเข้าริมพอดี พอเข้าริมได้ที่แล้วก็กดลงไป นะ ให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับเนี่ย เอาปิด กันเวลาน้ำเข้านะครับ ไม่ให้น้ำเข้าจอด้วย แบตคดไหมแบตคดนิดหนึ่งนะครับ แบตคดนิดหนึ่ง กระดัดนิดหนึ่งนะครับ แบตลิเธียมนะครับแบตลิเธียมนะครับที่เขาไปทำรถไฟฟ้านะครับเนี่ยนะครับแบตลิเธียม ใครยังไม่รู้จักนะครับ บอดี้ก็ทุกวันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับไม่มาแบบนี้เลยนะครับเนี่ย สวยนะครับเนี่ย บอดี้แท้เลยนะครับเนี่ย มีทุกอย่าง แค่บอกว่าไม่แท้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกล้องดูนะ เอ้าลืมใส่นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวกันนะ ลองกล้องก่อน โอเคกล้องหน้าโอเคนะครับ ถ้าไม่ชัดก็ดึงนี่ดูนะครับ ชัดโจ๊ะ ทีนี้ดูกล้องหลัง กล้องหลังโอเคนะครับชัดโจ๊ะนะครับ ที่นี้ดูทีละกล้องนะครับ แล้วกล้องหลังเราใส่ถูกหรือเปล่า จอชัดไหมครับ โคตรเลยนะครับ ความสว่างเยอะมากเลยนะครับ สีสวยมากเลย เลื่อนมาดูกล้องนะครับทีละตัวเนี่ย อันนี้คือกล้องตัวนี้นะครับที่สั่นเนี่ย โอเคนะกล้องแรก กล้องตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สองไม่สวยแล้วนะครับเนี่ย เราก็เปลี่ยนแล้วนะแล้วก็กดตรงไหนตัวที่สอง ตัวนี้ตัวไหนตัวนี้ นี่นะครับ เห็นไหมกล้องไม่ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนกล้องก่อนนะ ตัวที่สองตัวที่สามล่ะ ตัวที่สามสวยนะครับกล้องมาโครนะครับเนี่ยตัวที่สามเนี่ยกล้องมาโครกล้องที่ตัวที่สองต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ย ตัวที่สองต้องเปลี่ยนนะตัวนี้ กล้องขาวดำนะครับ ดูนะมากล้องขาวดำตัวที่สองนี่ ตัวนี้นะเนี่ยเอามือกดไว้เห็นไหม ดำแตกเป็นนี่เลยนะครับ โอเคนะแป๊บหนึ่ง จอสวยมากเลยนะครับ เปลี่ยนตัวที่สองนะครับ ไหนมันไม่สวยทิ้งไปเลยฮะ ไม่ต้องไปใส่เรามีเยอะ ของเรามีเยอะ ของมือสอง กล้องแท้ครับไม่มีกล้องไปซื้อมาอีกนะ เอามาจากซากทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับถ้ามันสวยนะครับมันก็จะลงดีเลยเห็นไหมมันก็จะแน่นนะ ถ้าเป็นไปได้ก็รัดไปก่อน รัดไปก่อน ตรงนี้ ของใหม่จะโก่งๆนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยเอากิ๊บหนีบเอา อยู่แล้ว เข้าร่องเข้ารอยแล้ว จอสวยนะครับจอนี้ เราเช็คกล้องทีละตัว แมนนวลเช็คนะครับ กล้องที่หนึ่ง ไม่ต้องดูแล้วกล้องที่หนึ่งโอเคแล้วกล้องที่สอง เห็นไหม สวยจิ๊บเลยเห็นไหม ขาวดำ อยากรู้ก็เอามือปิดไว้ครับ เห็นไหมไม่มีอะไรแล้วไม่มัวแล้วเห็นไหม เอามือปิดดู ยกขึ้นมาดู โอเค ทีนี้ออกไป สวยสีสันเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดู เห็นไหม ความคมชัดก็จะสูงขึ้นนะครับ คอนทราสต์ ยังไม่ได้ลอกตรงนี้ออกนะ กล้องหน้าก็โอเคนะครับ ตอนนี้มันมัวนี่อยู่ สีสวยนะครับ โอเค ก็ ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ จุดที่เราเป็นเทคนิคก็คือตรงใส่กาวนี่ครับ ใส่ซิลิโคนนะครับ ตอนนี้โอเคแล้วครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวก็มาดูตอนปิดฝาเสร็จเรียบร้อย อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ไม่งั้นก็จบคลิปไปเลย จะให้ได้คลิปมันสั้นลงนะครับ มันไม่มีอะไรแล้ว ที่เหลือก็คือใส่สแกนนิ้ว แล้วก็ปิด แล้วก็ขันน็อต ปิดฝาหลัง ฝาหลังก็มาก็แบบนี้แล้วครับ แปะกาวลงได้เลยครับ ไม่ต้องไปทำใหม่อีกแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ ช่วยซับสไครบ์ให้นะครับ ติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ